ท้าวเวสสุวรรณเทพพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณี จังหวัดสมุทรสงครามเนื้อโลหะผสมพิมพ์ขาวย่อลอยองค์ สูงประมาณหนึ่งนิ้วตอกชัดเจน ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในบรรดาท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองและดูแลโลกมนุษย์สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งขุมทรัพย์ เป็นมหาเทพแห่งความร่ำรวยมั่งคั่ง รักษาสมบัติของเทวโลกทั้งเป็นเจ้านายปกครองดูแลพวกยักษ์ ผู้ผีปีศาจทั้งปวงนอกจากนี้หน้าที่ของท้าวเวสสุวรรณมีมากมาย เช่นการดูแลปกป้องคุ้มครองพระพุทธศาสนา ปกป้องคุ้มครองแก่ผู้นั่งสมาธิปฏิบัติพระกรรมฐาน ในคัมภีร์โบราณได้กล่าวไว้ว่าผู้ใดหวัง ความเจริญในลาภยศทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนาป้องกันคุณไสยผู้ผีปีศาจ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลของหลวงพ่ออิฐ วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามอีกหนึ่งชิ้นนะที่เป็นของหายากมาก สุดยอดประสบการณ์น่าเก็บน่าบูชา สะสม